แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผม แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเอา React นะครับ Official Trailer ของแค่เพื่อนครับเพื่อน ชื่อเรื่องเอ่อชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Bad หรือ Bad
เบส
Bad
แบดเหรอ เบสแบดมั้งไม่รู้อะเอาแล้วก็ดิ
ไม่รู้ว่าเออ Bad Buddy Series นะครับผมนะ อ่านว่าอะไรก็อ่านผิดขออภัยเพราะมันเลียวมากนะครับ
โอ้ยเหนื่อยจัง
จริงๆแล้วเนี่ยเราอัดไป ผมดูไปประมาณเขาเรียกว่าอะไรอะครึ่งตอนแล้ว แต่ว่าเรามา react ใหม่นะครับ แต่ยังดูไม่จบนะ ดูไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าสาม
บันทึกแล้วใช่ปะ
ยังไม่ได้บันทึกเลย โอเค
อ่ะกดนะ
โอเค เดี๋ยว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 เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ไม่ใช่รีวิว เอาแค่ reaction กันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง
เนี่ยคือตำนานความรักบนความขัดแย้งของทั้งสองครอบครัวเว้ย
ก็ดูยังไงมันก็ไม่ล้ำล้ำมาครึ่งแล้วฉีดเส้นไปเลยไหมถ้าเกิดปัญหามันเยอะนักอะถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บ นักเลงทั้งพ่อทั้งลูกสันดานเดียวกันทั้งบ้าน
เรื่องราวของหนุ่มสองคนที่เกิดมาในบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ไม่ถูกกัน
เฮ้ยมึงเกินเส้นอ่ะมึงตั้งใจใช่ป่ะ มึงช่วยหลีกไว้ได้ไหมยังไงกูก็ถอยเรื่องนี้ไม่ได้วะ
เขาทั้งคู่ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักอีกฝ่ายแต่โชคชะตาก็มักพัดพามาให้ทั้งคู่
เฮ้ยพี่เด็กเล่น
เฮ้ย พี่เด็กเล่นด้วย
ไม่ใช่คอนเซ็ปต์
ใช่ใช่พี่เด็กเล่นพี่เด็กเล่น
โอ้ย กูว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยละกูก็ว่างั้นแหละ
เล่นทำไมอ่ะ เฮ้ย เล่นเป็นอะไรอ่ะ
ตามกันแม่งสามปียัง
ก็เล่นเป็นเพื่อนของ
พี่เลิฟน่ารักเออลุคนี้เหมาะ
กลับมาเจอกันอีกเนื้อคู่ชัดๆเลย
ใช่ใช่
เหมาะ
เล่นเพื่อน
เจ้ากรรมนายเวร
เหมาะกับหมอแพร
ใกล้มันมีอะไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยสัส
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยทำได้แค่ปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้
ที่กูมาเนี่ย
สามที่ของไปได้
เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย ไม่เข้าใจเลยเหรอ
จากคนที่ไม่ควรเป็นเพื่อนกัน
พ่อลูกพาผู้ชายเข้าบ้าน
สู่คนที่รู้สึกกันเกินกว่าคำว่าเพื่อน
เชดขวัญเรียมวายเวอร์ชั่น
เล่นเรื่องอะไรวะ
กูว่าปังแน่นอน
ก็ที่เล่นเรื่อง
แฟนมีต่อได้เลยนุ้ย
อุ่นไอในใจเธอ
อ๋อเออใช่
พวกแม่งเริ่มก่อนพวกกูก็เลยแบบ
กูชอบความสัมพันธ์มันนิดๆหน่อยๆมึงก็แค่นั้นเอง
กดทำไมเนี่ยคนดูเห็นด้วยนะ
ถ้าพวกเพื่อนแม่งรู้เรื่องเนี้ยมันจะยอมเลิกปะวะ
เห็นเป็นเพื่อนฟอร์มมาก ขอโทษขอโทษ
รักมึงเองเลย โอ๊ยโอ๊ย ดูมึงมีความสุขเนาะเราได้แข่งอะไรกับกูเนี่ยมึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะคนอย่างมึงอะนะ
เฮ้ ย
จีบง่ายจะตาย อย่าดีแต่ป ทำจริงให้ได้ก่อน ค่อยมาพูด
อะไรอะ
เข้ามาสิ
ใครรู้สึกก่อนแพ้ ดิว
ทำไมเอามาเดิมพันนะ
ความรักจะงอกงามมึงเข้ามาสิ
ก็มันงง
เข้ามาในเลนแล้วเขาจะเห็นมึงไหมเล่า
เอาจริงว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านดีกันเลยก็ได้นะเว้ย
คุยกับใครอะ
ครับ
ทำไมต้องยิ้มด้วย
เพื่อนนะแม่
แน่ใช่ไหมจ๊ะ อ้าว
อะไรของอ่านเป็น
วันนึงแม่ว่าโป๊ขึ้นมาแน่
ไหนบอกว่าต้องแกล้งให้เป็นไม่รู้จักกันไง ยังไงยังไง
นี่มึงกำลังเล่นเกมอะไรกับกูอยู่อะกูอัดเป็นนะเว้ย มึงจะหลบซ่อนเพื่อ มาหายปานใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โอ้ยปัญหาเกิดจากเพื่อนเลย
ไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยไง
พูดจาเขาดีๆหน่อย
และสอนด้วยไหม
อันนี้น่าจะเป็นครู
บ้านไหนก็ไม่ต้อนรับเนี่ย
แม่พ่อแม่
วุ่นวาย
เออผู้หญิงนะ
ใช่เป็นแม่ของนี่
ยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะ เราสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อ่ะจะคบกันต่อไปยังไงวะ อยากเป็นเพื่อนอยู่ปะ แล้วมึงอะ
โอ้ย แค่เพื่อนครับเพื่อน จะตายแล้วครับเพื่อน เฮ้ยใน วี ที วี ก็มีให้ดู เฮ้ยหรือเราจะ รีแอค ใน วี ที วี เลยไหม รีแอค ดูเนี่ย
อืม
โอเค เผื่อมี
ไม่น่ามีแล้วละ อุ้ยดีมากเลยอะชอบเพลงประกอบอะ
ทำไมต้องแอปอ่ะ
โอ้จริงๆเพลงประกอบเพราะมากไม่รู้อ่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ไม่
เฮ้ยเพลงประกอบเพราะ เรามันปล่อยเพลงเต็มหรือเปล่า
เมื่อกี้เหมือนได้ยินอยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
อ้าวนึกว่าใช่ โบโบก่อน
โยนมาอีกแล้วโยนมาอีกแล้ว
โบรู้สึกยังไงมั่ง
อยากดูแล้วอ่ะคือแต่แต่แต่ปัญหาเกิดจากเพื่อนบ่อยเหมือนกันเนาะ
มึงเข้ามาในเลนสิวะ
รู้สึกที่ดูดูแล้วเหมือนพ่อแม่สองบ้านนี้เขาไม่ถูกกันใช่ไหมน่าจะไม่ถูกกันมานานแล้วด้วย แล้ว
มันไม่เหมือนว่าจะไม่ถูกกันมันไม่ถูกกันเลยมึงดูจากลักษณะ
ไม่ไม่อันนี้มันมีตอนนึงที่บอกว่าเดิมพันไหมใครรู้สึกก่อนแพ้คืออันนี้รู้สึกอะไรรู้สึกแบบใครรักกันก่อนแพ้เงี้ยหรอแล้วแบบพูดอีกว่าอะไรยังไงก็ต้องมีคนนึงแพ้คนนึงชนะอันนี้คือยังงงๆอยู่ไม่เข้าใจ
คืออันเนี้ยตอนแรกกูคิดเลยว่ามันน่าจะมาเหมือนทั้งสองคนเลย ชอบตัวละครของพี่เลิฟอันนี้ความคิดกูก่อนนะอันเนี้ยฟังก่อนความคิดกูก่อนแล้วทั้งสองคนน่ะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรูกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นเพื่อนพ้องคือทุกอย่างมัน อริกันหมด
ถังขยะ
โดยที่เขาก็โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาแอบเป็นเพื่อนกันแล้วก็ การเป็นเพื่อนนั้นอ่ะ มันทำให้เขาได้มีความรู้สึกอะไรต่อกัน
เออรู้สึกดี แต่เขาบอกใครไม่ได้เขาบอกใครไม่ได้
อืมใช่ ใช่แต่แต่เรายังไม่รู้เนื้อเรื่อง อันเนี้ยคืออธิบายก่อนว่าโบอะรู้เนื้อเรื่องมาจากนิยายแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องมาจากนิยายเลย ตั้งแต่ที่เขาประกาศว่าจะทำวันที่ จี เอ็ม เอ็ม Live สดวันนั้นอะผมก็รอแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ รอมาจะแต่จริงๆตอนนี้ผมรอแค่เพื่อนครับเพื่อน รอหลายเรื่องเลย เอฟ โฟร์ แล้วก็อะไร สิบห้า ห้าสิบห้า หรือ ห้าห้าหนึ่งห้า อันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
อะไรอะไร
โอเค แต่อะจริงผมรอหลายเรื่องมันมีหลายเรื่องน่าดูมากนะครับ ในปีนี้นะครับเฮ้ยก็จะได้ดูแค่เพื่อนครับเพื่อนสักทีหนึ่งนะครับผมครับ ก็ใครที่อยากจะดู teaser trailer ตอนนี้ดูได้ใน YouTube นะ
อ๋อวันออกอากาศเหรอ
อ่านี่ไงครับผม
เอ้าเฮ้ยเดือนนี้เหรอเพิ่งเห็น
เอ่อสามารถรับชมได้นะครับ ทุกวันศุกร์ปกติมันจะมีทุกวันศุกร์นะ พวกซีรีส์วายนะครับผมนะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งทาง วี ที วี นะครับผมนะ เริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับผมนะ เดือนนี้เลยนะ ผมอยากจะดูจริงๆนะทุกคนอยากจะดูเรื่องนี้จริงๆนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมว่าเคมี
มันได้มันโดนกันนะ
ใช่เคมีโดนกันเลย เข้ากันได้เลยแบบโดนจังๆเลยนะ ปกติส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่
บางเรื่องก็เล่นเรื่องเดียวกันนะ แต่ไม่ได้เจอกันเลย แต่ไม่รู้ว่าผู้กำกับอ่ะเขามองเห็นอะไรในตัวนี้
ใช่
โอเค แค่เพื่อนครับเพื่อนนั้นก็คลิปนี้
ที่สุด
สวัสดีครับเพื่อนครับผม ไปแล้วครับ
เฮ้ยนี่ใส่เสียเดี๋ยวเขาก็เป็นแฟนกัน
อะไร
เฮ้ยถึงไม่เป็นวะ
เฮ้ยครูว่าเขาเป็นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาคู่กัน
เขาคู่กัน
ใช่เขาคู่กัน
โอเคโอเค
วาย
ให้เพื่อนกับเพื่อนอะ
มึงไม่เห็นเหรอ อะไรนะ มึงทำขนาดเนี้ย เอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
จำฉากนั้นได้ไหมอะเมื่อกี้เนี่ย เออ ชอบชอบชอบฉากนั้นใช่
ใช่กอดกูขนาดนี้ไม่ขอกูเป็นแฟนเลย
ฉากนั้น อุ้ยแต่เรื่องนี้แต่เรื่องนี้พี่เลิฟน่ารัก
เรื่องนี้ลุคนี้เหมาะแล้ว
เหมาะแล้วเหมาะแล้วเหมาะ
จริงๆพี่เลิฟเขาก็เหมาะถูกลุค
แต่ทำไมลูกหมอเพ
คุณไม่ชอบเป็นคนเดียวคุณบอยโอเค
แต่ลูกหมอแพรผมเคยพูดในเพราะเราคู่กันไปแล้วนะครับว่าผมจะ
อ้วก
จะอ้วกครับผม แต่แต่แต่น่ารักคือน่ารักหมอแพรน่ารัก แต่ผมแค่มองแล้วผมรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผม <laughs> คืออันนี้จริงๆถามโบผมชอบพูดกับโบตลอดเลยเวลาดูแบบอย่างเงี้ย เออ แต่แค่หมอแพรนะเป็นแค่ตัวละครของหมอแพรนะตัวละครอื่นผมไม่เป็นเลย แต่ว่าพอมาเจอพี่เลิฟจริงๆพี่เลิฟเล่นลุคไหนก็เหมาะแหละ
ใช่เขาน่ารักไง
เออเขาน่ารัก โอเคก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะ
จะเอาหมอนฟาดและ
ครับเพื่อนไปโบปิดคลิปสิครับเพื่อน